ครับตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นการจัดส่งคราดติดผานพวนคูโบต้า L4018 นะครับ ตัวนี้มาปรับตัวโครงผานให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าผานเนี่ยเวลาไถนะครับรถมันไถเป๋นะครับ สาเหตุที่ไถเป๋เรามาเจอครับ ผานหน้านะครับเนี่ยผานหน้าเลยออกฝั่งนี้ไปเยอะนะครับ แล้วก็ผานหลังเนี่ยเลยออกมาใบหนึ่งเลยเวลาไถกินกันนาแน่นอนตัวนี้เราก็ปรับให้เรียบร้อยแล้ว ติดตั้งกับคาดนะครับใบ 22 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ระดับขาตัดให้ตาม ใบผาน 22 นิ้ว ตัวนี้เวทขี้เมาก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แล้วก็กดไม่ได้นะครับ การใช้งานของคลาดนะครับ ไถให้ดูนะครับ ประมาณนึงนะครับ ด้านล่างเป็นหินแล้วก็เป็นรากไม้ค่อนข้างเยอะครับ ครับ วันนี้จะส่ง2ท่านนะครับ ตัวนี้เป็นท่านแรก อยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นแล้วก็อีกท่านหนึ่งไปที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ
โอ้มันก็เลย ว่าแต่
ใส่
มันไม่อยาก
ให้ดูการไถคร่าวๆตัวคาดสามารถปรับระดับได้4ตำแหน่ง ทำไร่อ้อยนาข้าวนะครับ ปรับพื้นที่ไร่มันไร่อ้อยได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไถค่อนข้างที่จะตรงนะครับ เพราะว่าเราปรับให้กับลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็ตัวคาดท้ายแนะนำให้ลูกค้าไปเปลี่ยนใหม่นะครับ พื้นที่ไถวางคาดครับ เวลายกขึ้นตัวคาดกับตัวผานเนี่ยจะยกขึ้นพร้อมกันนะครับ เวลาถอยเนี่ยอย่าลืมเด็ดขาดอย่าลืมยกผานไถขึ้นนะครับ ด้านล่างเป็นหินนะครับ หินเยอะแล้วก็รากไม้เยอะนะครับ เพราะว่าเป็นป่านะครับนี่ต้นไม้ที่ลูกค้าออก ไถมาก็จะประมาณนี้ครับ พื้นที่เกี่ยตำแหน่งเห็นไหมครับ จากปกติที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อตอนนี้ก็เกี่ยค่อนข้างที่จะเนียนขึ้นนะครับ ถ้าไถอีกรอบนึงก็คือเสมอกันเลย เพราะว่าตัวคาดมันจะเกี่ยระดับด้วย ก็ประมาณนี้ครับผมโรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ สนใจโทร 0887478136 นะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่อุดรธานีอีกหนึ่งท่าน เป็นรถไถนิวฮอลแลนด์นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ฝากเอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ